สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ งานเยอะนะครับงานเยอะทุกวันขอบคุณไปยังลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ให้ความเชื่อมั่นพวกเราได้ดูแลเครื่องของพวกท่านนะครับ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับมีแต่ การทุ่มเทการทำงานการทุ่มเท ทำสิ่งดีๆให้กับเครื่องของ พี่ๆทุกคนนะครับให้ออกมาดีที่สุดนะครับวันนี้วันที่สามนะครับสามตุลาคมนะฮะวันนี้มาสองกล่องนะครับมี Jasminer หนึ่งกล่องแล้วก็น่าจะเป็น เอส สิบเก้า เจ Pro หนึ่งกล่องเดี๋ยวมาแกะกันครับ เริ่มต้นด้วย เจ้าตัว Jasminer ก่อนนะครับตัวนี้ได้คุยกับ เจ้าของนะครับว่าอาการที่เจอก็คือเครื่อง ไม่ขุดนะครับไม่ขุด ก็คือเจอจำนวนชิป เจอชิปเจอการ์ดเข้าหน้า status ได้ทุกอย่างแต่ว่ากำลังขุดเขาไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยว มาดู เครื่องกันนะครับ ก็ สวยๆนะครับเครื่องสวยๆเลย อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าการใช้งานตรงนี้ที่ไม่มีคือใส่ ใส่โฟมกันกระแทกมาก็เลยมันก็เลยหายนะครับก็จะมีฝุ่นด้านหน้าแล้วก็ ด้านหน้าเอง ด้านหน้าเองก็ฝุ่นเยอะนะครับเป็นช่อง ลมเข้านะครับตัวพัดลมจะดูดอากาศผ่านช่องนี้นะครับ ตัวช่องนี้เขาจะขั้นเป็นขั้นอย่างนี้ไว้อย่างนี้นะครับขั้นไว้อย่างนี้นี่ตรงหนึ่งอันนี้ที่หนึ่งแล้วก็อันนี้ที่หนึ่งในลักษณะแบบนี้ลมก็จะปะทะตัวกลางคือตัวนี้นะครับฝุ่นก็จะมาเกาะอยู่ด้านหน้าจะเป็นการ กรองฝุ่นได้ดีอีก หนึ่งชั้นนะครับตัวนี้ดีนะฮะ เล็กกระทัดรัดสามารถใส่เชลฟ์ขึ้นขุดได้เลยในบ้านก็ได้นะครับ อุณหภูมิไม่สูง เสียงไม่ดังนะครับกินไฟน้อยๆนะฮะสามารถขุดในบ้านได้นะครับอย่าง เอ็กซ์ สี่ หนึ่ง ยู โอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องต่อไปกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้นี่ก่อน ตัวนี้ส่งส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ เอ็กซ์ สี่ นี่ส่งมาจากเชียงใหม่ส่วน ส่วนส่วนส่วน อะไรเนี่ยอ่า เอส สิบเก้า เจ Pro ตัวนี้มาจาก เพชรบุรีนะครับไม่ใช่ราชบุรีขอโทษเพชรบุรี ผม ชอบชอบนะแบบนี้เป็นคนส่งไปรษณีย์นะครับเขาก็ยึด แน่นดีนะ อยากได้เครื่องแบบนี้มาเอาไว้ยึดพัสดุยึดลัง เวลาส่งให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันเข้าท่าดี ล็อกมาอย่างดี เป็นขนส่ง อี เอ็ม เอส เดี๋ยวนี้ผมว่า อี เอ็ม เอส หรือ ไปรษณีย์ไทยเนี่ยขนส่งเร็วนะขนส่งเร็วราคาก็ประหยัดด้วยนะครับราคาก็ไม่แพงดูแลดีนะครับแล้วเวลาเราแพ็คให้เราเนี่ยเขาก็ โอเคเลยนะ อ่าเป็นอีกหนึ่งขนส่งที่ผมเองก็กำลัง กำลังใช้บริการเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่มีใช้บริการก็จะมีแฟลชแฟลชก็จะดีหน่อยเวลาพัสดุจำนวนเยอะๆนะฮะกล่องใหญ่ๆจำนวนเยอะๆเนี่ยไม่มีเวลาไปส่งผมก็จะให้แฟลชเรียกเรียกแฟลชมารับนะครับอันนี้ก็ดีนะครับอาจจะอาจจะถึงช้าหน่อย แล้วก็ เจ เอ็น ที เจ เอ็น ที ก็ดีเหมือนกันนะครับถึงวันต่อวันแต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อย สูงกว่าแฟลชที่ได้ส่งส่งมาแต่ก่อนก็ใช้ของ เจ เอ็น ที แล้วก็ หันมาใช้เป็นของไปรษณีย์ไทยนะครับก็ลงเป็น อี เอ็ม เอส นะราคาไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะตอนนี้ราคาไปรษณีย์ไทยไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วก็บริการดี ปลอดภัยนะครับปลอดภัยเลยแหละ โอเคนะฮะ อ่ะเป็น เจ โปร จริงๆ หนึ่งเครื่องมาพร้อมกับสายไฟนะครับ เจ้านี้จะส่งสายไฟมาให้ตลอดนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ขอบคุณ พี่เขาด้วยนะครับกลัวเราไม่มีสายไฟให้ลอง ตัวนี้ผมแจ้งลูกค้าว่าให้ส่งมาทั้งเครื่องเลย ก็คือมันเสียอาการหลายอย่างก็จะได้เทสครั้งเดียวนะครับ โอเคก็จะมีสองเครื่องประจำวันที่สามนะฮะประจำวันที่สามอาจจะมา ค่ำๆหน่อยเนาะไม่ว่ากันสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับอยากที่จะ ให้เราดูแลเอ๊ะ ให้เราดูแลนะครับสามารถสอบถามรายละเอียด งานซ่อมได้นะครับราคาเท่าไหร่ดูแลยังไงนะครับที่อยู่กันจะส่งที่ไหนนะครับฝากไว้หน่อยครับกับ คาเฟ่คอมนะครับหรือพี่ๆคนไหนอยากจะติดตามงานซ่อมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่เพจซ่อมเครื่องขุดบิตคอยน์ไทย-ลาวได้นะครับผมฝากไว้หน่อยครับสวัสดีครับ